พรรคไทยสร้างไทยนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชน ไทยสร้างไทยจึงถือว่าประชาชนเป็นศูนย์กลาง การทำงานทุกอย่างต้องตอบโจทย์ความต้องการและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง ตัวดิฉันเองอาสาค่ะ ที่จะเป็นเสาเข็ม เป็นสะพาน เชื่อมโยงคนใหม่ๆ ทุกรุ่นเข้ามาช่วยกันสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุด เรากำลังสร้างทีมนักสร้างที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านค่ะ เชี่ยวชาญเรื่องการท่องเที่ยว เป็นนักสร้างการท่องเที่ยว เชี่ยวชาญด้าน อีคอมเมิร์ซ เป็นนักสร้าง อีคอมเมิร์ซ เชี่ยวชาญด้านการเกษตร มาเป็นนักสร้างด้านการเกษตร มารวมพลังกันสร้างประเทศไทยด้วยกันค่ะ
ถ้าอยากเป็นนักสร้างกับไทยสร้างไทยต้องทำอย่างไรบ้างคะ
เรากำลังเปิด The Builder Academy ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะรับสมัครคนรุ่นใหม่ และก็คนที่เก่งๆ ที่อยากจะมาช่วยทำงานให้กับบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยากจะอยู่ทาง frontline อยู่ด้านหน้า หรืออยากจะเป็น backup นะคะ มาช่วยคิด มาช่วยสนับสนุน เชิญเลยค่ะ สมัครมาเป็นทีม The Builder ของเรา และเข้ารับการอบรม The Builder Academy ถ้าอยากมาร่วมทีม The Builder นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขอให้เป็นผู้ที่รักในประชาธิปไตย ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และมีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป
ในคลาส The Builder Academy เราจะสอนอะไรบ้างคะ
เราจะแลกเปลี่ยนให้ความรู้กันในเรื่องของการเมืองไทยค่ะ เราก็จะให้ความรู้ในเรื่องของรัฐธรรมนูญ เรื่องของกฎหมาย เรื่องของสิทธิพลเมือง สิทธิประชาชน ผู้ที่อยากจะเป็น The Builder ที่เป็น Frontline อยากจะลงสมัครสสนะคะ หรือลงสมัครในระดับท้องถิ่น ก็จะต้องเรียนรู้ว่าผู้แทนประชาชนนั้นมีหน้าที่รับใช้ประชาชนอย่างไร และจะต้องทำงานกันอย่างไรในระบบรัฐสภา และที่สำคัญค่ะ เราจะมีการพาไปลงภาคสนาม ลองทำงานกับพี่น้องประชาชน แล้วก็ลองเสนอโปรเจกต์ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน อบรมเสร็จก็จะได้รับใบประกาศนะคะ จากทางพรรคไทยสร้างไทย จากนั้นถ้าใครอยากจะไปต่อ อยากจะลงสมัคร สส สก หรือตำแหน่งอื่นๆ ก็สมัครได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเป็นฝ่ายสนับสนุน เป็นติ๊งแต๊ง เป็นคนช่วยคิดนโยบาย เป็นคนช่วยสนับสนุนในการหาเสียงในด้านต่างๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าอยากจะสมัครเป็นทีม The Builder และอยากจะเข้า The Builder Academy ก็สมัครในทุกช่องทางโซเชียลของพรรคไทยสร้างไทย ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ สามารถสมัครได้ง่ายๆค่ะ
ถ้ายังไม่พร้อมสมัครแต่ว่าอยากสนับสนุนพรรคมีวิธีการไหนบ้างไหมคะ
คนที่ทำงานแล้วกำลังจะต้องเสียภาษี พงดเก้าสิบ พงดเก้าสิบเอ็ด นะคะ ก็สามารถที่จะติ๊กนะคะ อุดหนุนพรรคการเมือง หมายเลข ส สองสองเจ็ด คือหมายเลขของไทยสร้างไทย สองสองเจ็ด จำกันให้แม่นนะคะ โดยเราไม่ต้องเสียภาษีเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้กระทบต่อการคืนภาษีด้วยนะคะ เพียงแต่แค่ท่านติ๊กอุดหนุนพรรคการเมืองที่ชื่อไทยสร้างไทย หมายเลข สองสองเจ็ด เท่านั้นค่ะ